ช้ในทุกวันเนี่ยมันจะ work แค่ไหนนะครับ อันแรกก็นี่นะครับ nreal Air เนาะแกะออกมาใช่ไหม นี่นะครับตัวแว่นเนาะใส่กล่องที่เขาให้มาเลยแล้วก็พันอย่างนี้นะครับพันไปเลยแบบนี้นะครับ ก็ พกได้เลยนะพกไปไหนก็ได้มันก็เหมือนพกแว่นอันหนึ่งใส่เข้าไปแบบนี้ นี่นะครับ ใส่เข้าไปแบบนี้นะ แล้วเราก็เสียบ กับตัว Steam Deck ใช่ไหมทันทันทัน แบบนี้นะครับ เดะมาแล้ว นี่นะครับ แล้วก็สามารถ เปิดเล่นได้เลยทันที นี่นะครับกึกกึกกึกแบบนี้นะ แล้วก็ใส่เข้ามา อยู่ในรถนะครับ เพราะฉะนั้นโอ้โหมันสว่างแบบสุดขีดเลยนะครับผมก็แต่ถ้าอันนี้โอเคเสียงมาละ นะ เห็น ลูกบอลสีแดงลอยอยู่นะครับ นี่อันนี้ Steam Deck อยู่ในมือแบบนี้ แน่นอนว่าพอเราต่อจอเนี่ย ตรงนี้ก็จะไม่เห็นเลยนะครับ เพราะว่าเขาก็จะส่งมาที่ตัวแว่นตรงนี้แทน มันก็ใช้ไฟจากตัว Steam Deck นี่แหละ นะฮะ ไม่ได้ต่างกันกับการมีจอนะ เพียงแต่ว่าตอนนี้มันจะกลายเป็นจอOLED ขนาดเล็กนะครับ อยู่ตรงนี้แทนเนาะ กดค้างไว้ประมาณ 2 วิเนาะ นี่ อันนี้ความสว่าง นะครับ กดค้างไว้ 2 วินะ อันนี้ปรับเสียง ความน่าสนใจอันนึงก็คือว่าพอมาเล่นที่ที่มันกลางแจ้งแบบนี้จริงๆแบบในรถเนี่ยนะครับมันกลายเป็นว่าเหมือนมันมีภาพแบบลอยอยู่ข้างหน้าเรา นี่ถ้าเรารู้สึกว่ามันมืดไม่พอเนาะจะต้องการแบบ ให้มันเป็นส่วนตัวมากๆนะแบบนี้นะครับเราเล่นกล้อง VR ใส่ปุ๊บอะเราจะไม่เห็นโดยรอบเลยนะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยต่อให้เราปิดอย่างนี้นะลุงแมวก็ยังสามารถเห็นเนี่ยคือเห็นตรงนี้ได้นะครับ จะไม่เห็นเฉพาะข้างหน้าเท่านั้นเอง จริงเราก็จะเห็นลอดรูแว่นเราไปนิดนึงนะ public ได้ประมาณนึงมันไม่ได้รบกวนใครนะครับ ปลอดภัยอ่ะไม่มีใครมาทำร้ายเราได้หรือว่ามาขโมยของเราอะไรแบบนี้นะ ก็เห็นอยู่นะครับ Creative Outlier ใช่ไหมแบบไร้สายเนาะตอนนี้มันเชื่อมกับมือถือลุงแมวอยู่นะ เนี่ยถ้าเกิดสมมติว่ามันลำบากใช่ไหมเราก็แค่ดึงอันนี้ออกนะ แบบนี้นะครับ นี่เราก็เห็นทะลุไปแล้วใช่ป่ะ นี่นะ ตอนนี้ก็เห็นตัว Outlier Pro ตัวนี้เลยลุงแมวก็กด pair สามารถรี ตรงนี้ได้เลยเนาะ สะใจดีนะแบบนี้นะครับ ก็เป็นอีก feel หนึ่งคือ แบบนี้คือมีความบันเทิงแบบเต็มเปี่ยมเลยนะ มีทั้งตัว เครื่องเล่นเกมนะครับ จอใหญ่มากนะ ใหญ่แบบ ลุงแมวคิดว่าลุงแมวลองไปเทียบดูอ่ะ น่าจะไซส์ใกล้เคียงกับตัวโปรเจคเตอร์ที่ลุงแมวใช้ที่บ้านนะครับ ก็ประมาณ1.70 เมตรนะด้านนี้1.70 เมตรเนาะก็ใหญ่มากนะ นี่ได้ยินเสียงสะใจเลยเนี่ยก็เป็นเครื่องเล่นแบบจริงจังเลยนะครับลุงแมวคิดว่ามันน่าจะช่วยลดภาระตัวความร้อน อันนี้ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ แต่มีความรู้สึกเหมือนกันว่าเป็นอย่างนี้ปุ๊บอะ Steam Deck มันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ นะฮะทุกทีถ้าเกิดเปิดจอมันจะร้อนกว่านี้เนาะการเล่นกับตัว Steam Deck นะครับ ที่ frame rate อาจจะไม่ได้แข็งแรงมากเนาะ แล้วก็ใหญ่ขนาดนี้ลุงแมวยังมองว่าการเล่นเกมพวก JRPG ที่มันไม่ได้กินสเปคสูงนะครับ นิ่งๆ เรียบๆอ่ะ น่าจะใช้ไอ้ตัวนี้ได้ดีนะ พวก XCOM พวก Persona แล้วก็พออย่างเงี้ย พอเราไม่ต้องถือ Steam Deck ให้มันแบบมาอยู่หน้าเราอย่างนี้ถูกป่ะ เราถือไว้เดี๋ยวเช่นลุงแมววางไว้บนพุงไง <laughs> มันก็ไม่รู้สึกว่าตัว controller ของ Steam Deck มันหนักมากนะก็แน่นอน พอเป็นอย่างนี้ถูกไหม ก็อยากจะเอนนอน แบบนี้ก็ได้นะ นอนในรถนะอย่างเงี้ยนะฮะ ก็เอนยังไงก็ได้นะเนี่ยอย่างเงี้ย สบาย แบบนี้ work มาก สบายจริง เฮ้ย แบบนี้เด็ดอ่ะ เฮ้ย ชอบ ถ้ามีหมอนสักใบนะ ตรงนี้นะ เนี่ยนะ เอนไปเลยอย่างนี้นะ โห เฮ้ย อันนี้ดีเลย อันนี้ดีแบบพอเราเอนลงนี้ใช่ป่ะ เราคิดว่าเราแบบ นั่งรถนะ แล้วก็เอนอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ตรงนี้มันจะเป็นทึบๆนะครับ เนี่ย แล้วก็มองอย่างนี้ใช่ป่ะ สบายอ่ะถ้ายิ่งถ้าไม่ได้เป็นคนขับนะ สบายมากหรืออย่างเช่นลุงแมวนั่งรอ หรือว่าไปนั่งเล่นร้านกาแฟกันนะครับ นั่งโซฟา นั่งอะไรเงี้ย ได้อยู่นะ ง่วงนอนกันเลยทีเดียว <laughs> แล้วก็ไม่รบกวนใครด้วยนะ แว่นก็ไม่ได้ยิงแสงไปที่ใครถูกไหม หูฟังก็อยู่ที่เรานะครับ เพลงก็เพราะ เสียงบทสนทนา เสียงการต่อสู้ก็โอเคหมด ดี ลุงแมวว่าอย่างเงี้ยดีกว่า ตอนที่ ลุงแมวนั่งบนนอนบนเตียงซะอีกนะ หรือว่าใช้ที่บ้านซะอีก เนี่ยนะถ้าเรารู้สึกว่าแสงมันจ้ามากแล้วเราแบบ คล้ายๆกับสู้แสงไม่ไหวนะครับ จริงๆวิธีการมันก็ง่ายอย่างที่บอกก็แค่ปิด ก็จบ เนี่ยนะ แค่นี้เองนะฮะ ก็ปิดแล้วแสงมันก็ไม่เข้าแล้วเนาะ เนี่ยก็สามารถดูได้ต่อ นี่คือเต็มๆเลย แล้วก็แน่นอนว่าถ้าเรารู้สึกว่าแสงมันจ้าเกินไปเราก็ สามารถปรับได้นะ เอาที่ตาเรารู้สึกสบาย เทียบกันนะครับ เนี่ยนี่เสียงเนาะ นี่นะ อันนี้คือความสว่างหน้าจอสูงสุด ของตัว Steam Deck นะครับผม เล่นได้แหละ แต่ว่าแน่นอนมันก็จะสะท้อนไปสะท้อนมาเห็นไหม แบบนี้นะครับ เป็นธรรมชาติของมันอยู่แล้วเนาะ แต่ว่าจอเมื่อกี้มันไม่มีทางสะท้อนเด็ดขาดเนาะ เพราะว่าไอตัวแว่นน่ะมัน สกรีนแสงให้เราประมาณนึงอยู่แล้วนะ แล้วก็ ถ้าเทียบกันน่ะสบายตากว่ามากนะ มันก็จะเกิดปัญหาเดียวกันเนาะ ต่อให้มันสว่างแค่ไหนอะถ้าใช้โหมดที่ลุงแมวใช้อะเปิดหน้าจอมือถือไปด้วยนะครับ แล้วก็ใช้ตัวแว่นไปด้วย มันทำให้เปลืองแบตเนาะ เนี่ยนะ โอ้โห คือบอกได้เลยว่าคุณภาพเนี่ยดีกว่า มากๆ แล้วจริงๆมันเรียบง่ายมากนะ setup ตัวนี้ก็มีแค่แว่น แล้วก็ตัวมือถือเหมือนกันนะครับ นี่แล้วก็ เช่นเดียวกันถ้าลุงแมวอยากเห็นข้างนอกนะแค่ดึงออกเล่นได้สะใจจอใหญ่ ซึ่งอันนี้ก็จะไปสัมพันธ์กับใครที่เป็นสายแบบ สายดูอ่ะ สายแบบว่าเดินทางบ่อยๆเนอะแล้วก็ หรืออยู่นอกบ้านแทบจะตลอดเวลานะครับ แล้วก็อยากจะดูคอนเทนต์ไปด้วยอย่างเงี้ยนะ อันนี้ลุงแมวว่าก็ได้อยู่นะครับ ได้อยู่ มันก็จะ ตอบสนองได้ดีเลยแหละ จริงๆ ตอนใช้ที่บ้านไอ้ตัวนี้รู้สึกว่าไม่เห็นจำเป็นเท่าไหร่เลยไอ้ตัวที่ปิดแว่นเนี่ยนะ แต่ว่าพอตอนนี้นะครับ ได้มาใช้นอกบ้านจริงๆอะรู้สึกว่าไอ้ตัวที่ปิดเนี่ยก็สำคัญนะ นี่แบบนี้แล้วมันจริงๆมันก็ง่ายดีนะเนี่ย นี่นะครับ นี่ก็สามารถเล่นเกมนี้ไปด้วยแต่ว่า เราก็แอบเหลือบนิดนึงเนี่ยก็บังคับได้อยู่นะพอเป็นอย่างเงี้ย มันต้องกดเยอะๆใช่ไหม ตอนที่มันสู้กันตอนเนี้ย มันจะสู้กับศัตรูเนาะ แล้วมันจะต้องกดเยอะประมาณหนึ่งอันนี้อาจจะแบบ ไม่แน่ใจว่าใช้ได้ไหมนะ ที่เป็นเกม touch screen นะครับ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน เพราะลุงแมวปิดเลยนะ ตอนนี้ลุงแมวไม่เห็น ถ้าก้มลงมาจะไม่เห็นหน้าจอนะ จริงก็พอไหวนะนี่ ถ้าคุ้นตำแหน่งปุ่มสักพักอะก็น่าจะ นี่ไง จิ้มได้เลยนะครับ คำถามคือแล้วสมมตินะ ถ้าเทียบกันนะระหว่างตัวนี้กับจอ OLED นะครับ เป็นยังไงบ้างนะ เพราะจริงๆ มือถือลุงแมวก็เป็น OLED อยู่แล้ว แล้วก็ สะใจอยู่ประมาณนึงอยู่แล้วนะ จริงๆมันก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเทียบในเชิงคุณภาพของภาพความใหญ่ อะไรต่างๆ แน่นอนว่าอันนี้มันก็สะใจกว่าอยู่แล้วเนาะดูดิ รวมไปถึงเสียงด้วยนะลุงแมวยังคิดว่าเสียงบนมือถืออ่ะมันไม่โอบล้อม คือเสียงมือถืออาจจะแน่นกว่าอาจจะดีกว่านะ แต่มันไม่โอบล้อมเท่ากับเสียงที่อยู่บน ขาแว่น คือลุงแมวมองว่ามันเป็นชุดแบบ สำหรับคนเดินทาง คนที่เดินทางบ่อยๆอ่ะ หรือว่าไม่ต้องเดินทางแบบเดินทางไกลก็ได้นะ แต่ว่าใช้ชีวิตนอกบ้านเยอะๆอ่ะแค่นี้นะจบเลย น่าสนใจทีเดียวนะ หรือว่าถ้าจะเติมก็เติมหูฟังเข้าไปอีกหน่อยอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน มาครับ เราจะมาลอง Notebook กันเนาะอะแดปเตอร์นะครับ ที่เราจะแปลงซึ่งมันต้องชาร์จมาก่อนนะครับ เป็นสายพลุงพลังตรงนี้คือสาย HDMI ที่เราจะเอาไปต่อกับตัว Notebook อี Notebook ลุงแมวที่ลุงแมวมีเนี่ยมันเป็น Notebook อย่างนี้เลยนะครับ เล็กๆนะหรือว่าแท็บเล็ตนะครับ แท็บเล็ตขนาดเล็กเนี่ยมันก็จะให้อีก feel หนึ่งนะ เสียบ HDMI กับ Notebook เนาะปั๊บเข้าให้ มาเลยไหม มาเลย ภาพมาออกที่ตรงหน้าจอลุงแมวแล้วนะ เรียบร้อยเลย แบบนี้เลยนะครับ นี่คือภาพ Notebook ลอยอยู่ที่หน้าจอลุงแมวเลยนะ นี่ ตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับ ก็เอา controller ต่อก็ได้นะครับ ถ้า Notebook ใครเป็นอย่างนี้นะ จริงๆอ่ะสามารถสมมตินะครับพับอย่างเงี้ยนะ Notebook พับแบบเงี้ย แล้วใช้มันเป็นคีย์บอร์ดไปเลยเนาะ แล้วก็ตรงนี้เป็นจอ แล้วก็จะก้มมอง แบบนี้ก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน แต่ว่าอย่างที่บอกอ่ะมันก็จะต่างจากปกตินิดนึงตรงที่มันจะต้องแบบ ขนเยอะหน่อย คุณแฟนโทรมาแล้วนะเห็นไหม ก็หมดเวลานะครับเนี่ยถ้าเกิดสมมติลุงแมวไม่ทำวิดีโอนะลุงแมวก็สามารถนั่งเล่นเกมด้วยความชิลๆใช่ป่ะ แล้วก็แบบว่าสัมผัสบรรยากาศแบบเต็มที่ได้สำหรับคนที่ชอบเดินทางนะครับลุงแมวว่าน่าสนใจอยู่ โอเคครับขอบคุณที่ดูมาจบนะครับ เจอกันใหม่ในถัดไปนะ ขอให้มีความสุขภาพดีทุกท่าน สวัสดีครับผม